เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกม LEGO Harry Potter ปีที่ ห้าถึงเจ็ด ต่อนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราชนะสู้ศาสตราจารย์สแนปไปได้ แล้วศาสตราจารย์สแนปก็หนีไปทำให้ฮอกวอตส์กลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากตอนแรกศาสตราจารย์สแนปเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วยึดครองโรงเรียนฮอกวอตส์นะครับ เรามาดูว่าวันนี้จะเป็นไงต่อ โอเค เริ่ม อันนี้คืออะไรนักเรียนแตกตื่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ไปไหนอะ ทำไมนักเรียนยังแตกตื่นกันอยู่ เรายึดฮอกวอตส์กลับมาได้แล้วนี่ ทำไมทุกคนยังตื่นกลัวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีกันให้จ้าละวันเลย <laughs> ไหน ไปทางนี้ โอเค อะไรอะถ้วยเหรอ อ๋อ ให้อาจารย์ อาจารย์ครับ แก้วเบียร์ ขอบใจมากแฮร์รี่ อาจารย์ยิงอะไรให้เหรอ ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ดูแล น่าจะไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เตรียมรับมือกับวอลเดอมอร์กำลังจะมาแน่เลย และนี่อาจจะยิงคาถาป้องกัน โรงเรียนฮอกวอตส์ แต่เราต้องหาของให้อาจารย์อีกสองคนนี่จะละดอกไม้ ให้อาจารย์ให้อาจารย์มกรณเกาหรือเรียกศาสตราจารย์มกรณเกาก็ได้ บางทีติดเรียกอาจารย์ คราวนี้ก็เหลือไม้เท้าของอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ฟิกวิกว่าจำชื่อไม่ได้ เอ้ย ก่อนที่จะให้ขอเก็บชิ้นส่วนนิดนึงแล้วกัน นิดหน่อยนิดหน่อย ขอนิดนึง <laughs> อันนี้มีหม้อยาด้วย ไม่รู้ทำไม โอเค ครบแล้ว แล้วก็กลางอาณาเขต นี่ไงกลางบาเรีย คุ้มครอง โรงเรียนฮอกวอตส์ ไปเต็มตัวบุกกัน นี่แน่ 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 ยิงเจาะ เออ เออมันนี่กลัว เราไปหาวิธีทำลายถ้วยกันเถอะ อาจารย์ศาสตราจารย์มอกกอนเกาเรียกใครอ่ะ นี่เธอ อะไรอ่ะ อืม อ๋อ ส่วนสองคนนี้ จะไปหาอีกชิ้นหนึ่ง เหมือนแยกกันอ่ะเหมือนเฮอร์ไมโอนี่กับรอนจะไปทำลายถ้วยส่วนแฮร์รี่กับลูน่าจะมาหาที่เป็นที่คาดผมของเรเวนคลอ จึงมาเป็นอะไร อ้าวมันกระเด็นมาข้างล่างอ่ะ แปะตรงนี้ปะ อ๋อตามรูปข้างบน ไม่ใช่เราต้องแปะนี้ อันนี้อะไรนกเหรอนกอันนี้ ส่วนอันนี้น่าจะข้างบนสุด เปิดมาเป็น ชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง อ๋อเป็นแว่น งั้นเดี๋ยวให้ลูน่าเป็นคนใส่แล้วกัน เจ้าของ ตรงนี้ดับไฟได้ ดับไฟแล้วได้อะไร ไม่รู้ ได้ชิ้นส่วนนี่ไง ที่ต้องใช้แว่น อ๋อเป็นค้อนกับซิ่ว โอเคเป็นแฮร์รี่ต่อ แล้วก็เอามาตอก ค้อนมาตี โป๊ก โป๊ก โป๊กโอเคครบ แล้วก็ยิงเปิดทางเหรอโอเค ไปไงต่อ มาตรงนี้ต้องหา ชิ้นส่วนสามอย่างเพื่อปรุงน้ำ รดน้ำก่อน ไงได้นี่ละ เหมือนเป็น หนามต้นไม้ ข้างบนน่ะ หมุน หมุนเปิดทางเหรอ ตรงนี้ต้องใช้ภาษางู เหลืองฟ้าแดงเขียว เหลืองฟ้าแดงเขียว ได้เขียวป่ะนั่นไงได้ละ ตรงนี้ต้องใช้แว่น โอ้ยลื่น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  เอาตรงนี้เติมน้ำได้ด้วยเหรอเติมก่อนแล้วกันเผื่อได้อะไร ได้แค่ดอกไม้ แต่ตรงนี้เดี๋ยวให้ลูน่าก่อน อาจจะใช้แว่น ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มีชิ้นส่วนข้างล่าง อ๋อเปิดไฟเพื่อบันได แล้วตรงนี้อ่ะมันมีอ๋อต้องมาหาแว่นใหม่เหรอโถ่ ไอหมุนรูปปั้นคือทำให้บันไดมันเดินได้ ขาดอีกอันนึงกระดูกเหรอ ต้องหาแว่นใส่อ่ะ ต้องเดินกลับไปใส่เหรอไกลจัง โอเคไปดูซิ ชิ้นส่วนล่องหนคืออะไร ประกอบเป็นอะไรเป็นโครงกระดูกปะ นี่ไงมีรูปปั้นกำลังถือไอ้นี่อยู่ โครงกระดูก นะประกอบประกอบให้เหมือนเดิม <laughs> อ้าวจากชุดเกราะกลายเป็นโครงกระดูกเต้นมาซะแล้ว โอเคผสมครบ น้ำยาพลังแน่เลยแต่ให้แฮร์รี่กินแล้วกัน เหมือนเราต้องไปดึงตู้ตรงนั้นอะ แล้วน่าจะ มีอะไรที่ จำกัดให้กำจัดไอสารเขียวแน่ๆคืออะไร เครื่องดูดเหรอ จริงๆด้วย ไม่ใช่เครื่องถือเครื่องตัก ตักสารพิษ ตักหมดตักให้หมด โอเคครบแล้ว ตรงนี้ประกอบกระดูกได้ เจ๊เก้ เต้นเพลงคล้ายๆเพลงไมเคิลแจ็คสันเลยทีนี้ อันนั้นวิญญาณของผีประจำบ้านเรเวนคลอแน่เลย ที่สั่นกลัวอยู่ เราต้องดับไฟก่อน ไฟมันแรงต้องใช้น้ำน้ำเยอะ จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร มีหลอกด้วย สวัสดีค่ะอ้าวลูน่า อ๋อลูน่าเป็นเพื่อนกับผีบ้านเรเวนคลอเหรอ อ๋ออยากได้มงกุฎ ไปทางนี้แล้วกันนะ เอ๊ะ นี่มีจุ๊บแก้มด้วยแฮร์รี่ เอ๊ะหรือว่าลูน่าอยู่บ้านเรเวนคลอเหรอ เอ๊ะใช่ใช่ดิลูน่ามันอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ เอ้า ผู้บุกรุกมันมาด้านหลังแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเนวิลกับใครไม่รู้ ใครวิ่งหนีไปทีนี้ โอ้ย เดี๋ยวดูมันได้มีชื่อบอกนะ นี่ไง เนวิลกับ เซมัส เออ เหมือนว่าสองคนนี้ต้องมา ติดตั้งระเบิดเหรอ ระเบิดสะพานทิ้งเหรอ ไม่ให้เข้าได้หลายทางอะไรอย่างนี้ป่ะ อันนี้ยังเปิดนี่ขึ้นไม่ได้ ต้องให้พวกกิฟลี่มามาจัดการ ตรงนี้มีปุ่มปะ ไม่ได้ ยิงแมงมุมได้ไหม <laughs> เปลี่ยนคาถาได้ไหมเอ่ย โอเค ยิงแมงมุมลงมา ถึงยิงลงมาเราก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ นี่คืออะไร ระเบิด กระโดดเหยียบได้ปะ จริงๆด้วย โอ้ย อุ้ย <laughs> ล่วง เอ๊ะ หรือว่าต้องยิงฝั่งนู้นก่อน โอเค ต้องให้ครบสามอันก่อน ไม่นั้นเรากระโดดไปไม่ได้ ก่อนนะ ไอเนี่ย เราได้ชิ้นส่วนหนึ่งแล้วถูกไหม เราจะอ๋อ นี่ไง ติดตรงนี้ ขาดอีกสี่จุด เอา ไม่ไม่มีขอบป้องกันให้เรา เราไม่ ต้องเดินดีๆแล้ว เอา ต้อง พอดีหน่อยละ โอเค ได้ละ อุ้ย เกือบหล่น หา หาระเบิดมาติด ดับไฟก่อน ดับไฟก่อน นี่อะไรอะ เผาอะไรเหรอ เผาเชือกเหรอ อ๋อ เผาต้นไม้ ต้องเล็งดีๆ เดี๋ยวร่วงไป ตรงนี้ ประกอบเป็นอะไร ทางขึ้นปะ ปึ๊บ โอเค ทำเป็นบันไดจริงด้วย ตรงนี้ยิงได้ ขอเปลี่ยนคาถาก่อน เหมือนแมงมุมเลย วาดก่อน ไม่แมงมุมก็แมลงวัน <laughs> โอเค ประกอบ ชิ้นส่วน เหมือนแมงวันจริงๆด้วย อ๋อล่อให้พ่นใยเพื่อที่จะได้แบบเป็นสปริงกระโดดแน่เลย แล้วก็โดนกินซะอ๋อไม่โดนจับแมงมุมเหรอ แมงวันนี่นะ จับแมงมุม <laughs> แมงมุมแมงวันยักษ์ ตรงนี้น่ามีอีกอันหนึ่งโอเคได้ละ ก็แปะอันนี้ไป ขายอีกสาม ตรงนี้ จับก่อน เหมือนเดี๋ยวก่อนนะ ขอกลับไปตรงนี้ก่อน เหมือนข้างล่างมันจะลงได้นะตรงเนี้ย หรือเปล่า แต่เราจะลงยังไง ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวขอยิงข้างบนก่อน เพื่อเอาชิ้นส่วน มาแปะ เสร็จแล้ว นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นแบบว่าเลื่อนได้ ปึ๊บ ไม่ใช่เลื่อนมันเป็นทางเฉยๆ ไว้ให้กระโดด โอเคตรงนี้ อันนี้ต้องใช้คาถาแสง ได้กระดูกมาไม่ใช่กระดูก <laughs> มันเหมือนกระดูกนะแต่จริงๆมันคือไดนาไมต์นะ โอเคครบ เมื่อกี้เกือบไม่ได้แล้ว เราเล่นเนวิลต่อ ตรงนี้กระโดดไปโอเคดีนะเรามาเก็บเก็บไอ้สองอันนี้ก่อนไม่นั้นเดี๋ยวต้องวนกลับมาอีก ขาสุดท้ายแล้ว ก็คือที่ที่แปดเนี่ย ซึ่งอยู่ตรงนี้เหรอตรงนี้เราใช้สัตว์ขุดไม่ได้นะ ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหม อ๋อนี่ต้องระเบิดต้นไม้นี้เปล่า ขอเก็บชิ้นส่วนแป๊บนึงนะ เอ๊ะ นี่ใครอยู่ เปลี่ยนคาถาก่อน คือเราต้องยิงไอ้นี่ปะ แต่เราสูบไม่ได้เหยียบเหรอ ไม่ใช่ ยิงไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เอ๋ แล้วเลยอะไรมาป่ะ นี่ไงเนวิลก็มีสัตว์ กบนี่นะ กบขุดดินได้เหรอ <laughs> ไหนดูเชมัสดิเชมัสมีสัตว์ไหม เชมัสไม่มีสัตว์อืม ขาดอันนึงเหรอเราจะ ได้ยังไงอ่ะ อืม หรือว่า มีตรงไหนที่นี่ได้ไหม ไม่ใช่ คิดว่าน่าจะหรือว่าใส่น้ำ ไม่ใช่ นี่เหรอ สำรวจซิไม่มีอ่ะ หรือว่าไอ้ตรงแมงมุมตรงนั้นหรือเปล่า สงสัยแมงมุมตรงนี้ ไม่มีอะไรแค่ยิงชิ้นส่วนเฉยๆ เอ๊ะ เราลืมทำอะไรตรงไหนหรือเปล่า ก็ครบแล้วนะ ค่ะอันนี้อันเดียวแหละแต่อันนั้นน่ะจะเอาไง คัด อ้าวก็ขุดได้นี่ ตอนแรกนึกว่าต้องใช้สัตว์ อ๋อรู้แล้ว ว่าไม่น่ามันถึงให้จอบมาข้างหลัง <laughs> เอาไว้มาขุดอันนี้นี่เอง อ๋อเข้าไม่ได้ติดอะไรเนี่ย ครบแล้ว เย่ นี่มีเยาะเย้ยด้วย นี่เรากับเฮอร์ไมโอนี่มาห้อง ห้องอะไรอ่ะ ห้องน้ำเหรอไม่ใช่ อ๋อห้องน้ำผู้หญิง มาตรงไอ้นี่แน่เลยที่เป็น ห้องแห่งความลับ นี่ไงภาคสอง มาหาเขี้ยวเพื่อไป แทงไอ้ถ้วยเหรอ โอเค หาผี ยิงในมุม ตรงนี้ เออมานี่ดีกว่า เพราะว่ามันต้องใช้กระเป๋าตรงนี้มีกระโดดได้ปะ ขอสำรวจตรงนี้แป๊บนึงนะ โอ้ไม่เดินไปได้แต่เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดินไป ดูซิว่าจะค้น ค้นอะไร แป้งเหรอ นี่ไง เหมือนต้องใช้ทั้ง เฮอร์ไมโอนี่ทั้งรอนแน่เลย โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรละ น่าจะงานขึ้นทางนู้น ยิงได้ไหม อืมอืมตรงนี้มี ประกอบชิ้นส่วนคืออะไร ฮะเหมือนโยนอะไรลงไปในน้ำอะ อ๋อป้าเหรอ เหมือนป้าเลย น่าจะใช่นะ ได้เหรียญ ได้ได้เหรียญได้ตาเดมินคอน โอเค อืม ตรงนี้ขึ้นทางนี้ได้ปะอ่านี่ อืม ขึ้นไม่ได้เหรอ มันขึ้นทางไหนอะ อ่า ทางขึ้นแป๊บ เอ๊ะ นายยังเต้นอยู่อีกเหรอ นายยังเต้นอยู่อีกเหรอ อ่า ตรงนี้ขึ้นตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อ๋อ นี่ไง โถเอ้ย ยิงได้ไหม มันมีปูเลย โอเค ตรงนี้เราก็ รองเท้าตีตุ๊กเก อ้าว โหลดเลยไปหน่อย อ่ะ โอเค ได้ละ เหมือนมาเอาขโมยไฟเหรอ โอเค ได้ละ เอาไปใส่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ นั่นไง ใส่ตรงนู้น อ๋อ แล้วก็ดันชิ้นส่วนลงมา ขโมยนี่อยู่ไหนเนี่ย มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อ้าว แล้วเรา เราไม่มีภาษางูจะได้เหรอ <laughs> ไหนลองดิ ได้ปะ เหลือง ฟ้า เขียว แดง ทำไมต้องรอนฟังได้เฉยเลยอ่ะ เขาถือไอ้นี่เหรอ ถ้วยเหรอ สงสัยจะน่าจะใช่ เพราะถ้วยมัน มันเป็นเหมือนน่ะหัวใจของ ลอร์ดวอลเดอมอร์ก็เลยอาจจะมีแบบ ทำให้สื่อสารได้แหละมั้ง ช่วยนะ ช่วยน้าผีหน่อย แล้วน้าผีก็มาเต้นป่ะ <laughs> กันอะไรเชียว นี้ยิงได้ไหมไม่ได้ไอ้ตรงนั้นมีมีเหมือนมีหีบ ประกอบเป็นฐานให้เฮอร์ไมโอนี่เปิดกระเป๋าแน่เลย อะไรอ่ะอ๋อ รถสวาท ไว้จอบเปิดทาง โอเคผ่านแล้ว แมงมุม ตรงนี้มีที่ขุด นี่มันซากงูนี่ ซากงูที่แฮร์รี่กับรอนช่วยกันปราบไม่ใช่แหละไม่เออใช่ใช่ แฮร์รี่กับรอนช่วยกันปราบ เดี๋ยวใช้แมวก่อน น้องเหมียว ขุดได้อะไรนะผีอีกแล้วเหรอ <laughs> นะผีอีกตัวหนึ่ง เอได้เหรียญกริฟฟินดอร์ อ่า ตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจหรืออะไรได้มั่งอะ โอ้โทษ อ๋อตรงนี้มีนี่ที่เปิดกระเป๋า อะไรเอ่ยครีมเหรอ อย่าบอกว่ามาดึงเขี้ยวนะ ใช่แหละ แล้วมันมันบังคับยากจังเลย เอ้ยดึงสักที ติดอะไรอ่ะ มันไม่เข้าล็อกสักทีอ่ะ โอ้กว่าจะเข้าล็อก โอเคได้เคียวแล้วได้เคียวแล้ว นี่แหละเคียวนี้แหละ จิ้มเลยนะ เอาให้เฮอร์โมนี่จิ้มแทน นายแหละจิ้มเธอแหละจิ้มนายแหละเธอแหละนายแหละเธอแหละ โอ้โหวันเดอร์มอร์กำลังจิบน้ำเลยสบายใจ อืม อ้าว ลีลากันอยู่นั่นแหละจิ้มซะเลย โอ้ย เจ็บปวด ชักช้าจริงพวกนายเนี่ยนี่ไงยิงทีเดียวแตกเลย เปิดแล้ว ทำอะไรลองระเบิดสภาสิ หนีหนีหนี หนีทันไหมนะ อ่าพวกนายสองคน นี่แน่สอกซะเลย <laughs> ยังจูบกันไง In love in love โอเคเหลืออีกสองชิ้น โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาติดตามใหม่ในตอนต่อไป ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ